ค่ะมาลัยพวงดอกพุดค่ะ สวยขาวใส อยากรู้ไหมคะมีวิธีอย่างไรถึงดอกขาวสวยจั๊วได้แบบนี้ไม่ช้ำค่ะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ง่ายๆสวัสดีค่ะทุกคนเคยสงสัยไหมคะมาลัยสวยๆงามๆเกิดจากอะไรถึงได้ขาวได้สวยหลังจากเกิดจากหลังจากที่เราเก็บดอก พุดมาขั้นตอนต่อไปก็คือมาล้างค่ะล้างด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ค่ะวิธีล้างก็คือน้ำส้มสายชูนะคะเทลงไปประมาณค่ะ1ช้อนชานี่ค่ะนิดนึงค่ะเท่ากับจำนวนปริมาณค่ะเอาลงไปในน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคนอย่างนี้เลยค่ะมันจะล้างยางเศษสกปรกที่ติดอยู่ตามกลีบดอกก้านดอกค่ะที่ปนเปื้อนมาเราดูด้วยตาเปล่ามันมองไม่เห็นค่ะ แล้วก็เอาไว้สักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นค่อยล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วมาดูความสกปรกค่ะ วนค่ะวนไปค่ะไปล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะแค่เราดึงแบบนี้ขึ้นนะคะใส่ตะแกรงค่ะ หรือใครจะเท ลักษณะนี้ ลงไปได้เลยก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้อยากทำให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนดูว่ามันมีเศษสกปรกจริงๆหรือเปล่า ติดมากับน้ำนะคะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้มาดูค่ะน้ำค่ะเห็นไหมคะจะมีเศษ มดด้วยค่ะติดมา แล้วก็น้ำก็ขุ่นๆจากยาง ของดอกพุดค่ะค่ะจะเห็น นะคะทุกท่านเห็นนะคะทุกคนเห็นค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเรารู้แล้วต่อไปดอกพุดของเราก็จะสวยสดใสถ้าเรา ล้างถูกต้องถูกวิธีนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดสวัสดีค่ะ
ไปสิ มาขอไว้ด้วยนะ อยากออกงานกับแฟน
ได้สิก็แฟนน่ารักแบบเนี้ยพี่ก็อยากจะเอาไปอวดเหมือนกัน พี่ขอโทษนะที่ต้องทำแบบเนี้ย เราจบ